ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนยอดเขา K2 ในปี สองพันแปด ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการปีนเขา ไม่เพียงแต่เพราะความยากลำบากของการพิชิตยอดเขาแห่งนี้ แต่ยังมีเรื่องราวของความกล้าหาญ การเสียสละ และความโชคร้ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในเหตุการณ์นี้มีการสูญเสียชีวิตถึง สิบเอ็ด ชีวิต นักปีนเขาหลายคนต้องเผชิญกับความตายโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ขณะที่ผู้รอดชีวิตต้องรับมือกับความทรงจำที่เจ็บปวด และคำถามที่ยังค้างคาอยู่ เราจะพาท่านไปสำรวจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหุบเขานรกแห่งนี้ ผ่านเรื่องราวของผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และความพยายามที่จะเปิดเผยความจริงในเหตุการณ์อันเลวร้าย และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast โศกนาฏกรรมบนยอดเขา K2 ในปี สองพันแปด เป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการปีนเขา โดยมีผู้เสียชีวิตถึง สิบเอ็ด คนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมของปีนั้น เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เพียงแต่สะเทือนใจเพียงเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้เกิดการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้น เกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัย และความรับผิดชอบของนักปีนเขาระหว่างการเดินทาง สาเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้เกิดจากปัจจัยหลายประการ ทั้งที่สามารถป้องกันได้ และไม่สามารถป้องกันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มีลักษณะร่วมกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในวงการปีนเขาหลายครั้ง รวมถึงโศกนาฏกรรมบนยอดเขาเอเวอเรสต์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก คือการที่นักปีนเขายังคงพยายามไปถึงยอดเขา โดยที่พวกเขาไม่สนใจเวลาที่จะปีนลงมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ด้านความปลอดภัย และการตัดสินใจที่รอบคอบในการปีนเขาในระดับสูงๆ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่ไม่อาจคาดการณ์ได้เสมอ เรื่องราวของโศกนาฏกรรมบนยอดเขา K2 ในปี สองพันแปด เป็นเรื่องที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยความขัดแย้งและยังคงมีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจน เรามาทำการรู้จักกับทีมนักปีนเขาที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเหตุการณ์นี้ได้ดีขึ้น โดยทีมที่เข้าร่วมการปีนเขาได้แก่ทีมชาตินอร์เวย์ ทีมนอริด ทีมชาวเกาหลีใต้ ทีมอเมริกัน ทีมชาวเซอร์เบีย ทีมชาวฝรั่งเศส และนักปีนเขาเดี่ยว โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ทิ้งคำถามและบทเรียนสำคัญไว้ให้กับวงการปีนเขา เหตุการณ์โศกนาฏกรรมบนยอดเขา K2 ไม่สามารถอธิบายได้ โดยที่จะไม่พิจารณาสภาพอากาศและทีมต่างๆ ที่อยู่บนภูเขาในเวลานั้น ปีนั้นมีหลายทีมที่มาจากหลายประเทศ เช่นปากีสถาน เซอร์เบีย นอร์เวย์ สวีเดน เกาหลีใต้ ไอร์แลนด์ และทีมต่างชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทนอริทของเนเธอร์แลนด์ ก่อนเริ่มต้นการปีนขึ้นสู่ยอดเขา ทุกทีมได้ตกลงร่วมกันว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อติดตั้งเชือกนำทางในเส้นทาง เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสปีนขึ้นอย่างปลอดภัยและรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในโศกนาฏกรรมยอดเขาเอเวอเรสต์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แผนนี้ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร เชือกนำทางควรจะถูกติดตั้งโดยลูกหาบระดับสูง ซึ่งมีหัวหน้าทีมคอยดูแล แต่เมื่อหัวหน้าทีมป่วยและไม่สามารถทำหน้าที่ได้ การบริหารงานของลูกหาบจึงขาดผู้ดูแล ทีมเกาหลีใต้มีหน้าที่ตรวจสอบเชือกนำทาง ว่าได้ติดตั้งอย่างเหมาะสมหรือไม่ แต่วิลโค ฟานรอยเยน นักปีนเขาจากทีมนอริทอ้างว่าทีมเกาหลีไม่ได้ทำการตรวจสอบอย่างถูกต้อง ทีมที่มีหน้าที่บุกเบิกเส้นทางควรเริ่มออกเดินทางจากแคมป์สี่ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน แต่พวกเขายังคงอยู่ในเต็นท์ทำให้การปีนเขาเริ่มล่าช้ากว่ากำหนด เพมบ้าเกียนเจเชอร์ปาต้องรับหน้าที่แทนในฐานะผู้ตั้งเชือกนำทาง พร้อมกับอัลเบโตเซเรียน ซึ่งเป็นนักปีนเขาเดี่ยว และนักปีนเขาคนอื่นๆ เมื่อเริ่มการเดินทาง พวกเขาได้ล่าช้ากว่ากำหนดไปแล้วถึง เจ็ดสิบห้า นาที ความล่าช้าในการเริ่มต้น ส่งผลกระทบต่อแผนการปีนเขา เนื่องจากช่วงเวลาที่ปลอดภัยสำหรับการปีนยอดเขา K2 มีจำกัด โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพอากาศอาจเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาด้านการบริหารจัดการ การทำงานร่วมกันระหว่างทีม และความสำคัญของการปฏิบัติตามตารางเวลาที่วางไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนภูเขา ในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมบนยอดเขา K2 การติดตั้งเชือกนำทาง กลายเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อการปีนขึ้นยอดเขาอย่างมาก โดยเชือกบางส่วนถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้เชือกนำทาง เซซิเลีย สโกป หนึ่งในนักปีนเขาได้กล่าวว่า เชือกบางเส้นถูกติดตั้งในช่วงต้นของเส้นทางการปีนมากเกินไป ส่งผลให้เชือกไม่เพียงพอสำหรับส่วนหลังของเส้นทางที่อยู่ใกล้กับยอดเขา เมื่อเชือกขาดแคลนในช่วงสำคัญ นักปีนเขาต้องเผชิญการตัดสินใจที่ยากลำบาก ทีมที่นำโดยวิลโก้ฟานรอยเยนต้องกลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้น เพื่อเก็บเชือกมาใช้ใหม่สำหรับการปีนในช่วงท้ายของเส้นทาง อย่างไรก็ตาม การจัดการนี้ทำให้เสียเวลาไปอย่างมาก ปัญหานี้ยิ่งทวีความซับซ้อน เนื่องจากทีมที่มีหน้าที่เริ่มต้นการปีนยอดเขาตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน ไม่ได้ออกตัวตามกำหนด การล่าช้าดังกล่าวทำให้การปีนเขาทั้งหมดต้องล่าช้าตามไปด้วย เมื่อถึงจุด bottleneck บนเส้นทางหน้าผาน้ำแข็งขนาดใหญ่บนยอดเขา K2 เวลาผ่านไปจนถึงเวลาประมาณ สี่โมงเย็น ซึ่งล่าช้าเกินไปสำหรับการปีนขึ้นยอดเขา และลงมาอย่างปลอดภัยในช่วงกลางวัน สถานการณ์นี้ทำให้นักปีนเขาบางทีมตัดสินใจไม่เดินหน้าต่อไปเพื่อความปลอดภัย หนึ่งในนักปีนเขาที่เลือกยุติการปีนในครั้งนั้นก็คือเฟรดริก สเต็ง ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้กลับไปยัง K2 หลังจากห่างหายจากภูเขานี้ไปเกือบ สิบ ปี การเลือกที่จะยุติการปีนในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตราย เป็นบทเรียนที่สำคัญในเหตุการณ์นี้ บางครั้งความสามารถในการประเมินสถานการณ์ และยอมถอยกลับอาจช่วยชีวิตเราได้ แม้ว่าจะต้องสละโอกาสในการพิชิตยอดเขาก็ตามที โศกนาฏกรรมครั้งแรกในเหตุการณ์ปีนเขา K2 เกิดขึ้นที่จุด Bottleneck เมื่อเดรนแมนดิก นักปีนเขาชาวเซอร์เบีย ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในระหว่างการพยายามที่จะปีนต่อ เดรนแมนดิกถอดเชือกนำทางของเขาออก เพื่อพยายามที่จะแซงหน้าคนปีนเขาอีกคนหนึ่ง คือเซซิเลียสกอก ซึ่งรวมถึงสามีของเธอ ฟรอบแบร์ และลาสฟราตูเนสซาระหว่างการเคลื่อนที่แมนดิกเสียหลักลื่นไถลลงจาก Bottleneck หลังจากลื่นไถลแมนดิกสามารถลุกขึ้นยืนได้ทำให้นักปีนเขาคนอื่นๆ เชื่อว่าเขายังปลอดภัย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ตกลงมาอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีการบาดเจ็บที่ร้ายแรง นักปีนเขาที่อยู่ใน Bottleneck มีการหารือกันว่าจะช่วยเหลือแมนดิกหรือไม่ วิลโคฟานรอยเยนสมาชิกทีมนอริทให้สัมภาษณ์ในสารคดี The Summit เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ว่ามีทีมหลายทีมที่อยู่ด้านล่างของจุดเกิดเหตุ เช่นทีมชาวเซอร์เบียที่อาจสามารถช่วยเหลือเขาได้ เขาจึงเห็นว่าทีมของเขาควรเดินหน้าต่อเพื่อพยายามที่จะไปถึงยอดเขา รอฟแบร์ตัดสินใจกลับลงมา เพราะเขารู้สึกว่าไม่สามารถปีนขึ้นต่อไปได้ แต่เขาให้กำลังใจเซซิเลีย ภรรยาของเขาและเนสซ่าให้เดินหน้าต่อ เพมบ้าเกนเจเชอร์ปากล่าวว่าการพูดคุยระหว่างนักปีนเขาเกี่ยวกับการช่วยเหลือแมนดิกใช้เวลาเพียง สามถึงสี่ นาที ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจเดินหน้าต่อ และทิ้งแมนดิกไว้ที่ Bottleneck เฟรดริกสแตงเป็นหนึ่งในนักปีนเขาที่ตัดสินใจปีนขึ้นไปเพื่อช่วยเหลือแมนดิก แต่เมื่อเขามาถึง เขาพบว่ามีนักปีนเขาชาวเซอร์เบียสองคนอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้ว อย่างไรก็ตามในตอนนั้นแมนดิกได้เสียชีวิตลงแล้ว การเสียชีวิตของแมนดิกเป็นสัญญาณแรกของปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าในวันนั้น ความรวดเร็วในการตัดสินใจของนักปีนเขาที่ Bottleneck สะท้อนถึงความยากลำบากในการรักษาสมดุลระหว่างความรับผิดชอบต่อชีวิตผู้อื่นและความเสี่ยงของตัวเองในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายสูงสุด หลังจากการเสียชีวิตของเดรนแมนดิก ทีมปีนเขาบางส่วนตัดสินใจนำร่างของเขากลับลงมาที่แคมป์สี่เพื่อให้ได้รับการฝังศพอย่างเหมาะสม การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นแม้จะมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากในวงการปีนเขามีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ว่าหากนักปีนเขาไม่สามารถขยับตัวได้ การพยายามเคลื่อนย้ายพวกเขาอาจเสี่ยงชีวิตต่อผู้ช่วยเหลือซะเอง เฟรดริก สแตงกล่าวในภายหลังว่า หากเขาทราบว่าเดรนเสียชีวิตแล้ว เขาคงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อพยายามที่จะนำเขากลับลงมา อย่างไรก็ตาม เมื่อทีมอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้ว พวกเขาตกลงร่วมกันว่าจะพยายามนำร่างของเดรนกลับมายังแคมป์สี่ ในระหว่างการนำร่างของเดรนลงมา จีฮันไบค์ลูกหาบระดับสูง ชาวปากีสถาน อาสาเข้าร่วมช่วยเหลือทีมชาวเซอร์เบีย และเฟรดริก สแตงระหว่างปฏิบัติการช่วยเหลือ ไบค์เสียหลักและลื่นไถลลงไป ก่อนเริ่มเคลื่อนย้ายร่าง พวกเขาได้ตกลงกันว่า หากมีนักปีนเขาคนใดลื่นตกลงมา จะต้องปล่อยเชือกทันที เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นที่ผูกเชือกไว้ด้วยตกตามไป ในสารคดี The Summit ได้ยินเสียงของเฟรดริก สแตงตะโกนอย่างตื่นตระหนกว่า ปล่อยเชือก ปล่อยเชือก ไบค์ปล่อยเชือกตามที่ตกลงไว้ จากนั้นเขาก็ลื่นไถลและตกลงไปในเหวลึก การเสียชีวิตของจีฮันไบเป็นตัวอย่างชัดเจนถึงความอันตรายของการพยายามเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บนภูเขานี้ การเคลื่อนย้ายไม่เพียงแต่เพิ่มความเสี่ยงต่อผู้ช่วยเหลือ แต่ยังเป็นการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความเครียดและผลกระทบต่อจิตใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการปีนเขาในสถานการณ์ที่วิกฤต ที่นักปีนเขาต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหรือการปกป้องชีวิตของตัวเองในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดในโลก โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของ K2 ส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการลงจากยอดเขา หลังจากนักปีนเขาบางทีมสามารถพิชิตยอดเขาได้สำเร็จ หนึ่งในนักปีนเขาที่โดดเด่นที่สุดของการปีนครั้งนั้นคืออัลเบอร์โต ซีเรียน ชาวสเปน ซึ่งเป็นนักปีนเขาเดี่ยวในภารกิจนี้ เขาเป็นคนแรกที่ไปถึงยอดเขา K2 และเริ่มลงจากเขา ในขณะที่เขาลงมา เขาพบนักปีนเขาทีมชาวนอร์เวย์ซึ่งกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปยังยอดเขา ซีเรียนบอกกับลาสเนสซาว่าเหลือเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงยอดเขา อัลเบอร์โต ซีเรียนเสียชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด จากเหตุหิมะถล่มบนภูเขาแนงก้าพาบัต ในขณะที่เขาพยายามที่จะทำภารกิจเพื่อปีนยอดเขาที่สูงกว่า แปดพัน เมตร สิบสี่ แห่งทั่วโลกเป็นครั้งที่สอง ย้อนกลับมาในภารกิจการปีนเขา K2 นักปีนเขาส่วนใหญ่ไปถึงยอดเขา K2 ในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ทีมนอริทถึงยอดเขาในเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบนาที และมาโก้คอนฟอร์ตูล่า นักปีนเขาชาวอิตาลีที่เกือบจะเป็นนักปีนเขาเดี่ยว ก็ตามมาในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง เวลาที่นักปีนเขาส่วนใหญ่ไปถึงยอดเขาถือว่าล่าช้าอย่างมาก และส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยในระหว่างการลงจากเขา การปีนยอดเขาที่สูงระดับ แปดพัน เมตร ต้องคำนึงถึงจุดพลิกกลับที่ปลอดภัย ซึ่งโดยทั่วไปควรจะอยู่ในช่วงบ่าย เพื่อให้มีเวลาเพียงพอสำหรับการลงจากเขาก่อนที่ความมืดจะมาถึง การพิชิตยอดเขาหลังเวลาหนึ่งทุ่ม ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความมืด อุณหภูมิที่ลดต่ำลง และความเสี่ยงจากพายุหิมะ ซึ่งทั้งหมดนี้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมในวันนั้น หลังจากเพมบ้าดอเจ และเจอแมคดอนเนล พิชิตยอดเขา K2 ทั้งคู่เริ่มลงจากเขา แมคดอนเนลได้มอบอุปกรณ์สำคัญ เช่นกล้องโทรศัพท์ดาวเทียม และอุปกรณ์อื่นๆให้กับเพมบ้า ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมา ทีมชาวนอร์เวย์ เซซิเลียสกอก ลาสเนซ่า และรอฟแบร์ มาพบกันระหว่างการลงจากยอดเขา ทั้งสามคนพยายามลงไปถึงจุดที่มีเชือกนำทาง แต่ สิบห้า นาทีหลังจากถึงเชือกนำทาง ความมืดก็ปกคลุม K2 ขณะที่ข้ามเชือกนำทาง ลาสเนซ่าถามรอฟแบร์ว่าเขาอยากจะข้ามไปก่อนหรือไม่ รอฟตอบว่า Lars I go first you look after my wife ซึ่งเป็นคำพูดสุดท้ายของเขา ไม่นานหลังจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก่อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ถล่มลงมากวาดรอฟแบร์ออกจากเชือกนำทางต่อหน้าภรรยาของเขาเซซิเลียเขาเสียชีวิตทันทีและตกลงไปในหุบเขาลึกนอกจากจะพรากชีวิตของแบร์แล้วเหตุการณ์หิมะถล่มยังทำให้เชือกนำทางซึ่งเป็นเส้นชีวิตของนักปีนเขาเกิดความเสียหายโดยเฉพาะสำหรับนักปีนเขาที่อยู่เหนือจุดนั้นการขาดเชือกนำทางทำให้การลงจากเขาเป็นไปอย่างยากลำบากและเสี่ยงอันตรายในขณะที่ความมืดลึกขึ้นนักปีนเขาทั้งหมด สิบห้า คนที่กำลังลงจากเขาต่างอยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้าและลงจากเขาอย่างกระจัดกระจายโดยไม่สามารถรักษาความเป็นทีมไว้ได้ในที่สุดนักปีนเขาที่เหลือก็ไปถึงจุดที่ทีมชาวเกาหลีอยู่ซึ่งมีความพยายามที่จะลงจากเขาในลักษณะเป็นกลุ่มเดียวโดยใช้เชือกเส้นยาวเดียวกันอย่างไรก็ตามเพมบ้าเชอปากล่าวในภายหลังว่าทีมชาวเกาหลีเริ่มนั่งลงและหยุดเดินทำให้การใช้เชือกเส้นเดียวกันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นักปีนเขาจึงต้องแยกตัวออกจากเชือกและเคลื่อนตัวไปยังจุดที่เคยมีเชือกนำทางด้วยตัวเองในจุดที่อยู่เหนือทางข้ามมาโก้คอนฟอร์โตล่าได้พยายามเตือนเจลแมคดอนเนลว่าไม่ควรเดินต่อในความมืดเนื่องจากความเสี่ยงสูงแต่ในที่สุดมาโคเจอและวิลโคแวนรอยเดนตัดสินใจตั้งที่พักชั่วคราวบนพื้นที่ใกล้ทางข้ามเพื่อรอแสงสว่างในวันรุ่งขึ้นการเสียชีวิตของรอฟแบร์และการสูญเสียเชือกนำทางสร้างความยากลำบากและความสับสนให้กับนักปีนเขาที่เหลือการตัดสินใจที่ผิดพลาดและความมืดมิดเป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงในสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่แล้วบน K2 ทำให้นี่เป็นคืนแห่งความหายนะที่ไม่มีใครลืมในช่วงเวลานี้มีการรายงานการเสียชีวิตของนักปีนเขาชาวปากีสถานชื่อว่าคาริมเมเฮอร์บันอย่างไรก็ตามรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาที่เกิดเหตุตำแหน่งหรือสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่ชัดเจน คัสแวนเดอร์เกเวลจากทีมนอริทและอูเก้คอเบเรตจากทีมฝรั่งเศสตัดสินใจเดินต่อในความมืดผ่านเส้นทางที่เรียกว่าทราเวอร์สโดยมีเกเวลเป็นผู้นำทางหลังจากเกเวลข้ามบริเวณบอตเทิลเนกได้สำเร็จเขาเห็นนักปีนเขาคนหนึ่งตกลงไปในเหวมาโคคอนฟอร์โทล่าซึ่งอยู่ใกล้บริเวณนั้นในที่พักชั่วคราวได้ยินเสียงดังสนั่นและเห็นไฟจากไฟฉายที่คาดศีรษะตกลงไปในความมืดคาดว่าเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนเห็นนั้นคือการเสียชีวิตของอูเก้คอเบเรตซึ่งหมดแรงและขาดออกซิเจนไปหลายชั่วโมงก่อนหน้านั้น ในช่วงกลางดึกนักปีนเขาบางส่วนสามารถกลับถึงแคมป์สี่ได้สำเร็จได้แก่เพมบ้าเชอร์ปาเซซิเลียสกอกลาสเนซ่าคัสแวนเดอร์เกเวลพวกเขาเป็นสี่ในเจ็ดคนที่รอดชีวิตและถึงแคมป์สี่ได้ในความมืดในขณะนั้นยังมีนักปีนเขาอีกสิบสามคนที่ถูกจัดว่าสูญหายอยู่บนภูเขา K2 ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายกลางความมืดและความหนาวเหน็บการพยายามหาทางรอดชีวิตในสถานการณ์ดังกล่าวนับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะจินตนาการได้เหตุการณ์ในคืนนั้นแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการจัดการทีมและการตัดสินใจในสถานการณ์ที่วิกฤตความเหนื่อยล้าขาดออกซิเจนและความมืดล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้การเอาชีวิตรอดเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ในเช้าวันที่ สอง สิงหาคม นักปีนเขาที่พักในที่ชั่วคราว เช่นเจอร์ รอยเยน และคอนฟอร์โตล่า เริ่มตระหนักได้ว่าเชือกนำทางที่พวกเขาใช้ได้ถูกพัดหายไปจากหิมะถล่มแล้ว วิลโควานรอยเยนประสบปัญหาจากการตาบอดจากหิมะ และบอกกับนักปีนเขาทั้งสองคนว่าเขาต้องลงจากเขาทันที ในขณะที่เขายังสามารถมองเห็นได้ ก่อนที่จะออกจากจุดพักชั่วคราวของพวกเขา ระหว่างทางลง เขาพบทีมเกาหลี ซึ่งประกอบไปด้วยนักปีนเขาสามคน และเชอร์ปาหนึ่งคน รอยเยนเล่าว่าฉันแค่กำลังลงเขาอยู่ แล้วทันใดนั้นพวกเกาหลีเหล่านั้นก็แขวนอยู่ตรงนั้น ฉันคิดในใจว่าพวกเขาทำอะไรอยู่ที่นี่ และฉันก็ไม่เข้าใจเลย ในกลุ่มเกาหลีที่แขวนอยู่บนหิมะนั้น มีหนึ่งคนที่ยื่นมือออกมาหารอยเยน แต่คนที่เหลืออีกสองคนไม่ขยับ เขาเห็นว่าพวกเขาติดอยู่ในเชือกที่ถูกทิ้ง หลังจากที่พวกเขาหยุดพักที่เหนือทางข้าม และนักปีนเขาอื่นๆได้ตัดเชือกออกไปแล้ว รอยเยนให้ถุงมือสำรองกับนักปีนเขาที่ยังขยับตัวได้ และกล่าวว่าเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้อีกแล้ว เนื่องจากชีวิตเขาเองก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง ในขณะนั้นเพมบ้าดอเก้กำลังถ่ายภาพนักปีนเขาที่แขวนอยู่จากแคมป์สี่ ผู้นำทีมเกาหลีแนะนำให้ทำการช่วยเหลือ แต่ทีมอเมริกันที่อยู่ในบริเวณนั้นปฏิเสธ โดยกล่าวว่าพวกเขาไม่มีทรัพยากรพอ และไม่สามารถออกไปช่วยดึงคนจากภูเขานั้นได้ เฟรดริก สแตงที่เคยพยายามช่วยเหลือเดรนแมนดิกก่อนหน้านี้ ก็ปฏิเสธการช่วยเหลือเช่นกัน โดยกล่าวว่าคนทั้งสามน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ผู้นำทีมเกาหลีมิสเตอร์คิม ส่งเชอร์ปาสองคนไปช่วยเหลือนักปีนเขาชาวเกาหลีทั้งสามคนที่ติดอยู่ จากนั้นวิลโคแวนรอยเยนที่กำลังลงจากเขาเนื่องจากปัญหาจากการตาบอดจากหิมะ กล่าวในภายหลังว่าเขาหันกลับไปมองเห็นคอนฟาโตล่าและเจอแมคดอนเนลกับนักปีนเขาเกาหลีที่ติดอยู่เช่นกัน การขาดทรัพยากร การตัดสินใจที่ยากลำบากในการช่วยเหลือ และความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากสภาพแวดล้อมบน K2 เป็นสิ่งที่ทำให้การช่วยเหลือกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆ ในสถานการณ์ที่มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก การตัดสินใจที่จะไม่ช่วยเหลือ เป็นคำถามที่มีการถกเถียงกันอย่างมากในภายหลัง คอนฟอร์โตล่ากล่าวในการสัมภาษณ์ว่าทุกอย่างพังทลาย โดยชี้ไปที่รอบหัวของเขา และกล่าวว่ามีเลือดเต็มไปหมด เขาได้หยิบวิทยุจากใต้เชอร์ปาที่แขวนอยู่ และขอความช่วยเหลือ โดยกล่าวว่าเขาต้องลงไปเพราะเขารู้สึกเหนื่อย เขายังกล่าวอีกว่าเขาเห็นเจอแมคดอนเนลขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเจอกำลังพยายามที่จะตัดเชือกเพื่อช่วยนักปีนเขาชาวเกาหลีที่แขวนอยู่หรือไม่ คอนฟอร์โตล่าจึงตัดสินใจที่จะจากไป และลงจากเขา โดยทิ้งเจอและนักปีนเขาเกาหลีสามคนไว้ที่จุดนั้น ประมาณเวลาเที่ยงตรง เชอร์ปาสองคนที่ได้รับมอบหมายให้ไปช่วยนักปีนเขาชาวเกาหลี พบกับนักปีนเขาชาวตะวันตกที่ฐานของบอตเทิลเนก เขายังมีชีวิตอยู่ เพมบ้าวิทยุไปยังเชอร์ปาว่าให้พานักปีนเขาคนนี้ลงมา แต่พวกเขาปฏิเสธและกล่าวว่ามิสเตอร์คิมบอกให้พวกเขาขึ้นไปยังจุดที่นักปีนเขาเกาหลีเพื่อช่วยเหลือพวกเขาต่อไป ประมาณเวลาบ่ายสองโมง เชอร์ป้าของทีมเกาหลีได้ขึ้นไปถึงยอดของบอตเทิลเนกและได้อยู่กับนักปีนเขาเกาหลีสามคน พวกเขาวิทยุไปยังเพมบ้าว่ามีนักปีนเขาคนอื่นที่อยู่ที่นั่น แต่เขาถูกน้ำแข็งกระแทกและตกลงไปจากภูเขา เพมบ้าวิทยุมาถามถึงสีของชุดที่นักปีนเขาคนนั้นสวมใส่ มันเป็นสีแดงและดำ ตอนนั้นเพมบ้าจึงรู้ว่าผู้ที่ถูกน้ำแข็งกระแทกตกลงไปนั้นเป็นคู่หูของเขา นั่นก็คือเจอแมคดอนเนล ในขณะที่เพมบ้ากำลังดูแลมาโคคอนฟอร์ตูล่า เกิดการถล่มของน้ำแข็งครั้งใหม่ที่พัดร่างของนักปีนเขาเกาหลีสามคน เชอร์ป้าของพวกเขา และเชอร์ปาที่รับมอบหมายให้ไปช่วยพวกเขาลงมาจากภูเขา ทั้งห้าคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ มีความไม่แน่ใจว่าหนึ่งในนักปีนเขาเกาหลีที่แขวนอยู่นั้นได้เสียชีวิตก่อนการช่วยเหลือหรือไม่ และอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้ว เชอร์ป้าสองคนในทีมเกาหลีเป็นญาติพี่น้องกัน คนหนึ่งถูกส่งไปช่วยชีวิตอีกคนหนึ่ง แต่เชอร์ป้าที่ถูกส่งไปนั้นรู้สึกลังเลที่จะช่วยเหลือนักปีนชาวเกาหลี อย่างไรก็ตามเชอร์ป้าคนอื่นๆในทีมได้กล่าวว่าผู้นำเกาหลีจ่ายเงินให้พวกเขา ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นเจ้านาย และพวกเขาต้องทำตามคำสั่ง มาโคคอนฟอร์โตล่าถูกช่วยเหลือหลังจากอยู่ในเขต dead zone เป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมง ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนั้น วิลโคแวนรอยเยนถูกพบโดยคัตฟานดิเกเวลและเพมบ้า วิลโคใช้เวลาอยู่ในเขต dead zone ถึง หกสิบ ชั่วโมง หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม K2 ในปี สองพันแปด เซซิเลีย สกอกได้สร้างความสำเร็จที่สำคัญในปี สองพันสิบ เมื่อเธอกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ข้ามทวีปแอนตาร์กติกาโดยไม่ใช้ความช่วยเหลือและไม่พึ่งพาอุปกรณ์สนับสนุนใดๆ ซึ่งถือเป็นการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในวงการผจญภัยและการเดินทางในพื้นที่ขั้วโลก วิลโกแวนรูเยนกลายเป็นนักปีนเขาคนเดียวที่เคยใช้ชีวิตสองคืนโดยไม่มีที่พักบนยอดเขาจะรู้จักกันในชื่อราชาแห่งภูเขา K2 และสามารถรอดชีวิตมาได้ ทั้งเขาและมาโก้คอนฟอร์โตล่าเสียปลายนิ้วเท้าทั้งหมดจากการถูกแช่แข็งจากความหนาวจัด เพมบ้ากันเย่เชอปาใช้เวลา เก้าสิบ ชั่วโมงในเขต dead zone โดยมี เจ็ดสิบ ชั่วโมง จากนั้นที่เขาใช้ในการประสานงานช่วยเหลือนักปีนเขาที่ติดอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย ครึ่งปีหลังจากเหตุการณ์นั้น National Geographic มอบรางวัล Adventure of the Year ให้กับเขา เพื่อยกย่องความกล้าหาญและความเสียสละของเขาในการช่วยชีวิตนักปีนเขาคนอื่นๆ ในหนึ่งภัยพิบัติการปีนเขาที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เฟรดริก สเต็งพยายามปีนเขา K2 อีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบแปด และครั้งล่าสุดในฤดูร้อนปี สองพันสิบเก้า และก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน ภัยพิบัติ K2 ในปี สองพันแปด กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การปีนเขา และยังเป็นภัยพิบัติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งมากที่สุด มีหลายเวอร์ชั่นของเหตุการณ์เดียวกัน และยังไม่แน่ชัดว่ากรณีการเสียชีวิตของคาริมเมเฮบานเกิดขึ้นที่ไหนและอย่างไร การหายไปของทีมเกาหลี และการพบเห็นพวกเขาห้อยอยู่บนผาหิมะก็ยังคงเป็นปริศนา ร่างของนักปีนเขาที่เสียชีวิตจะไม่ถูกนำกลับมาจากภูเขา แต่ความทรงจำของพวกเขาจะยังคงอยู่ตลอดไป โดยเฉพาะเจอแมคดอนเนลที่ถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์ภูเขา ซึ่งกลายเป็นชาวไอริชคนแรกที่สามารถขึ้นไปถึงยอดเขา K2 ได้ เพมบ้าเคยกล่าวว่าถ้าทุกคนตัดสินใจกลับหลังจากที่นักปีนเขาชาวเซอร์เบียตกลงไป ฉันคิดว่าจะมีแค่การตายหนึ่งรายเท่านั้นบนภูเขา K2 แทนที่จะเป็น สิบเอ็ด ราย รายชื่อนักปีนเขาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ K2 ในปี สองพันแปด เดรนแมนดิก นักปีนเขาชาวเซอร์เบีย เสียชีวิตจากการตกลงไปใต้อุปสรรคของบอตเทิลเนก จีฮันไบค์ นักปีนเขาชาวปากีสถาน เสียชีวิตจากการตกลงไปใต้อุปสรรคของบอตเทิลเนก ขณะพยายามกู้ร่างของเดรนแมนดิก รอฟแบร์ นักปีนเขาชาวนอร์เวย์ เสียชีวิตที่บอตเทิลเนก หลังจากเกิด icefall อูเก้ดอเบเรต นักปีนเขาชาวฝรั่งเศส เสียชีวิตขณะลงจากยอดเขาในตอนกลางคืน หลังจากการตกจากภูเขาเหนือบอตเทิลเนก คาริมเมเฮอร์บาน นักปีนเขาชาวปากีสถาน เสียชีวิตเหนือบอตเทิลเนก ขณะลงจากภูเขาในเวลากลางคืน เจอแมคดอนเนล นักปีนเขาชาวไอริช เสียชีวิตขณะช่วยทีมเกาหลีที่ห้อยอยู่บนผาหิมะ เกียงฮโยพาร์ค ฮโยคยองคิม ดงยินฮวาง นักปีนเขาชาวเกาหลี สาม คน เสียชีวิตจากการถูก icefall ลูกที่สี่ จูมิกโพเท และปาซังโพเท เชอร์ปาชาวเนปาลสองคน ที่เสียชีวิตที่บอตเทิลเนก ทั้งคู่เป็นญาติกัน และเสียชีวิตจากการถูก icefall ลูกที่สี่ พร้อมกันกับนักปีนเขาชาวเกาหลี เจอแมคดอนเนล เสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แฟนสาวของเขาหลังจากนั้นกล่าวว่าเขาเสียชีวิตในแบบที่เขาใช้ชีวิตเลย นั่นคือการคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ทางช่อง Redfile Podcast ขอไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับกับ K2 มหาภัยแห่งยอดเขานรก แปดพัน เมตร เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หากแอดมินเล่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ขอให้คอมเมนต์กันโดยสุภาพนะครับ ยอมรับความเห็นต่าง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ